ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสวนบนควนนะครับ วันนี้ก็เก็บผลผลิตอีกหนึ่งชนิดนะครับ ที่เรามีในสวนนะครับ วันนี้นะครับผมก็ จะมาบอกวิธีการนะครับ ที่เราจะดูว่ากระท้อนของเรานะครับ มันสุกหรือยังนะครับ มันมีวิธีการดูยังไงสังเกตจากอะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับสำหรับการดูกระท้อนนะครับ มีวิธีการดูอยู่ด้วยกันสามอย่างนะครับ ที่เราจะใช้ดูนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ผมจัดเป็นกลุ่มไว้ให้แล้วนะครับ ให้เพื่อนๆดูความแตกต่างกันก่อนนะครับ ระหว่างสามกลุ่มนี้นะครับ ซึ่งเป็นกระท้อนที่ ยังไม่สุกจนถึงกระท้อนที่พร้อมจะทานแล้วนะครับ โอเค ทีนี้นะครับผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ มันจะมีอยู่สามข้อด้วยกันนะครับ ที่ใช้ในการดูกระท้อนนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ก็คือให้ดูตรงผิวของลูกกระท้อนนะครับ ผิวจะต้องเนียนนะครับ ผิวเนียน ผิวเนียนแล้วก็สี นี่นะครับ เปรียบเทียบให้ดูระหว่างอันนี้นะครับ อันนี้สุกพร้อมทานแล้วนะครับ ผิวเนียนเรียบเลยนะครับ กับอันนี้นะครับก็คืออ่ายัง ยังเปรี้ยวอยู่นะครับ ยังไม่ควรเก็บมาก่อนนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ข้อที่สองนะครับ ที่เราจะต้องดูนะครับ ก็คือสีผิวนะครับ สีผิวก็จะเห็นว่ามันมีอยู่สามกลุ่มนะครับ ก็คือกลุ่มนี้นะครับ จะออกสีแดงอมส้มนะครับ ก็คือกลุ่มนี้นะครับ ก็จะเป็นกระท้อนที่สุกพร้อมทานนะครับ เนื้อจะหวานนะครับ กลุ่มนี้นะครับก็จะเป็น สีเหลืองนะครับ ผิวเริ่มเนียนแล้วนะครับ แล้วก็เป็นสีเหลือง อันนี้ก็จะมีรสอมเปรี้ยวอมหวานนะครับ อันนี้ก็จะหวานแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ ตัวนี้ เปลือกจะเป็นสีเขียวอยู่นะครับ ยังไม่เป็นสีเหลือง ยังเป็นสีเขียวค่อนข้างจะไปทางสีเหลืองนะครับ สีเขียวอ่อน ทีตัวนี้นะครับก็ จะ เนื้อยังแข็งอยู่นะครับ แล้วก็ ความหวานก็จะมีน้อยนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่เราจะดูนะครับก็คือ รอยบุ๋มตรง ก้นของ ลูกนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ตัวที่สุกแล้วเนี่ยดูดูแบบนี้ ตัวที่สุกแล้วเนี่ย ตัวก้นเขาก็จะ เกือบเสมอเลยนะครับ แล้วก็ กลมดีนะครับ อันนี้นะครับก็ ส่วนอันที่ยังไม่ได้นะครับ ตูดก็จะบุ๋มลงไปนะครับ เป็น หลุมลงไปอย่างนี้นะครับ มีอยู่สามข้อด้วยกันนะครับ ในการดูกระท้อนนะครับ ทีนี้กระท้อนที่สุกพร้อมทานนะครับ เมื่อ เมื่อถึงเวลาพร้อมเก็บแล้วนะครับ ผิวก็จะสวยเนียนอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็คือกระท้อนห่อนะครับ เป็นกระท้อนปุยฝ้ายนะครับ ก็ ทางสวนบนควนก็ได้ผลผลิตออกมาแล้วนะครับ ที่เรา ตัดแต่งกิ่งกันไปเมื่อวันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ คลิปที่ตัดแต่งกิ่งไว้ด้วยนะครับ นี่นะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับการเก็บกระท้อนนะครับ เพื่อ ให้เพื่อนๆหลายคนที่ยังไม่รู้นะครับ ก็จะได้รู้ว่าเก็บ ยังไงเก็บแบบไหนแล้วถึงจะได้กินกระท้อนที่รสชาติอร่อยนะครับ โอเคครับผม คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ
แต่ทำรสไม่ได้
ไม่สวย แต่ว่าหวานอร่อยแน่นอน รู้แล้วได้
อันลูกอันลูกเกี้ยวเหรอ
ไม่ไม่นี่ลูกลูกพื้นเนียนแล้วนี่นะ
ฮะ
เปลือกบางมากดู เปลือกบางมากนะ นี่แต่กบเฉือนเข้าไปแค่นิดเดียวเนี่ยอันนี้ถึงฝ้ายแล้ว
รสชาติเป็นไงบ้างคะ
หวานกลมกล่อม
มาเลยไปที่ที่กินเลยนี่
เอ้า
เอา ป้ามาตาตะยิด เออ
อะไร
ผ่านเลย
อะไรเก็บปลาหวาว่าน
เออป้านเลย